นี่ลินดาก็จะมาป่งลงเลยเด้อ กราบสบายดีมื้อนี้พบกับลินดาสาวลาวมื้อนี้ลินดาจะพาทุกคนมา นี่ มกเอี้ยนกิน นี่ เอี้ยนก็ได้น้อยแท้น้อยว่าได้สามตัวตัวท่อโป้มือนี่แหละ นี่ อันนี้เลยเอี้ยน เป็นเอี้ยนธรรมชาติ ถึงว่าจะน้อยก็ย่ามันเนาะอ่า มา มื้อนี้ลินดาจะมาพาทุกคนเฮ็ดมกเอี้ยนกัน นี่ เริ่มแรกลินดาก็จะพามาดังไฟเลย เอาถ่านใส่ เลยแบบ ลินดาจะอัน นี่ เอาทิชชู่ และก็น้ำมัน เป็นน้ำมันพืช นี่ก็คือวิธีการดังไฟ ของลินดาในแต่ละเทื่อ แล้วก็ไฟจุดเลย เมนูช่วงโควิด เมนูประหยัด อ่ะแล้วก็เอาไม้น้อยๆมาใส่ตำหลัง และขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาใส่มะเผ็ด และก็เผ็ดป่น เผ็ดดิบกับเผ็ดป่นใส่ลงไปเลย แล้วก็จะมีหัวข่า มื้อนี้เราจะบ่มาใส่ข้าวเบื่อ บ่ใส่เนาะ เพราะว่าลินดาจะ หมกแบบบ้านนอก เราบ่ได้นึ่งอีก เรา เอิ้นว่าหมก ก็เลยบ่ได้ใส่ เพราะว่าอัน มันจะนานสุกนิดนึงถ้าว่าใส่เลย ໃສ່ໄປໜ້ອຍໜຶ່ງກໍພໍເນາະ ເພາະວ່າອ່ຽນເຮົານ້ອຍ ສາມໂຕ ນ້ອຍແທ້ນ້ອຍວ່າ ໃສ່ຫົວສີໄຄເຂົ້າໄປ ໃສ່ໄປສ່ຳນີ້ ແລ້ວກໍຕຳ ຕຳກ່ອນ ตำให้มันแหลกก่อน แล้วมาถึงขั้นตอนต่อไปลินดาก็จะมาปรุง ปรุงค่ะ ใส่แป้งนัวลงไป ใส่แป้งนัวพอประมาณ แล้วก็เกลือ น้ำปลาแดก แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นผัก ลินดาส่องหาผักแปวกัน ผักแปวใส่ลงไป ใส่ให้มันหอม เวลาใส่ผักแปวลงไปแล้วมันหอม นี่ อืม แล้วแต่คนมักเด้อ ถ้าคนบ่มักกะบ่ใส่ก็ได้ ถ้าว่าไผบ่มักก็บ่ใส่ ถ้าว่าไผมักก็ใส่ เสียงกบฮ้อง อยากกินกบเลย ใส่ผักแพว แล้วก็ใส่หน่อยหนึ่ง มีผักหยัง คนไทยเอิ้นผักหยังลินดาก็บ่ฮู้แหละ ใส่ไปหน่อยหนึ่งพอให้มันหอม แต่ว่าอันนี้ใส่ออกพวกสิแซ่บแล้วเราก็จะมาลนตอง ลนตอง ตองกับตองบักเยอะ ตัดก่อน ตัดออกเป็นสาม ลินดาจะตัดออกก่อน เป็นสาม เอาตองมาลนไฟ ตองนี้ต้องลนก่อนเด้อ บ่ลนบ่ได้ ฮ้อนฮ้อน ลนไฟให้ครบสาม สามใบเลย วิธีการของลินดามื้อนี้ลินดาจะบ่ จะบ่นึ่ง แต่ลินดาจะมา มาหมก เอิ้นหมกกันแหละ ที่ได้เอิ้นแนวเด้อเนาะ ครั้ง ครั้งแรกของการอัน ของการที่ได้มาเฮ็ดหมกอันเอี้ยน อ่า และลินดาก็จะพามาหมกเลย แป๊บหนึ่ง ไปเอาบ่วง อึ๊บ อืม กลิ่นหอม กับเอียน อืม ตอนเฮาหมกมันหักเข้าเองเนาะ หมกเลย ตอนเฮาหมกมันหักอัน เข้าน้ำเข้าเนื้อเอง ขออนุญาตใช้มือ ขอเห็ดหมกแบบนี้เด้อ มันจึงพลิก พลิกได้ ลินดาก็จะได้อยู่ประมาณส่ำนี้เลย อันนี้ก็คือเราจะเอามา มาปิ้งเอา มาหมกใส่ไฟ ไฟอ่อนๆเบิ่งเฮาจาน มานี้ขึ้น เอาปิ้งไฟอ่อนๆเด้อ ต้องใช้เวลาประมาณ สามสิบหาสี่สิบนาที เราจึงจะได้มากินกัน ตอนลินดาถ่ายคลิปนะ มันอาจจะเบิ่งคือแบบมันไว แต่มันบ่ได้ไวเลย ตอนทอดตอนหยังต้องใช้เวลา อ่า แล้วเราก็จะมาท่าประมาณ สามสิบหาสี่สิบนาที มันก็จึงได้เป็นกิน ระหว่างนั้นเราก็จะพลิกไปพลิกมา และขั้นตอนต่อไปลินดาก็จะมาพลิกเลย เพราะว่าเราจะพลิกอยู่สองรอบเท่านั้น นาทีเออข้างละสิบห้านาที เพราะว่าพลิกไปพลิกมาแล้วตอกมันจะเละ มาเบิ่งกันเลย วิธีนี้ก็คือมันจะได้กลิ่นหอมของใบตองเลยกะ ในเตาถ่าน อ่า ลินดาก็จะมาพลิก สิบห้านาทีพลิกเทื่อนึงเด้อ อ่า เรียบร้อย คลิปมันเบิ่งอาจจะเบิ่งสั้นๆเนาะ แต่ว่าลินดาเฮ็ดมานี่มันก็จะอันสองชั่วโมงแล้วลินดาเฮ็ดมานี่นะ คลิปมันเบิ่งอาจว่าจะสั้นๆ และตอนนี้เราต้องมาท่าอีกสิบห้านาทีอีก เพื่อจะ อ่า ให้ฟากนี้สุกคือกันฟากนี้ โอเค เราก็จะมาเบิ่งกันอีกเทื่อนึงเด้อ ลงลงเลยเด้อ เอาอันนี้ออกก่อน อืม มาแกะก่อน โอ้ฮ้อน ค่อยแกะเด้อ อืม กลิ่นหอมออกมาเลย หอมเตะด่างขนาดเลยทุกคน กิน กินออกมาแล้ว นี่สุกเป็นที่เรียบร้อย อ๋อ อืม อ๋อ หอม หอมแฮง อืม อันนี้ก็คือมกเอี้ยน อันนี้คือสุกแล้วเด้อ สุกแล้ว มันจนเล่นละ สุกจนเล่นละ อืม แซ่บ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 แท้แซ่บว่าเบิ่งลินดาจะกินอันนี้ กับอันนี้เบิ่ง ฮ้อนเนาะ ได้เอาไม้อันนี้คีบเอาเลยซะ อร่อยทุกคนเมนูนี้นี่ แล้วแล้วมกเอี้ยนของลินดาแซ่บแท้แน่นอนรับประกันจากลินดาสาวลาวเด้อ อ่ามื้อนี้บ่ได้มีโอกาสมากินให้ทุกคนได้เบิ่งเลย เพราะว่าตอนนี้มันก็ฮอดโมงกินข้าวแล้ว ครอบครัวก็จะได้กินข้าวแล้ว อ่าสำหรับคลิปนี้ลินดาขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้สำหรับใครที่เบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ลินดาสาวลาวเฮ็ดคลิปต่อไปอีกเด้อ บ๊ายบาย